ตอนที่ 3มันเป็นวันเปิดภาคเรียนของโรงเรียนซิเวเนีย พวกเรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่เห็นใบหน้าอันเต็มเปี่ยมไปด้วยรอยยิ้มของนักเรียน แสดงให้เห็นถึงความพร้อมที่จะเริ่มเรียนเทอมใหม่นี้ ต่อไปเป็นการแสดงที่จัดโดยสมาคมศิษย์เก่าของซิเวเนีย และในวันแรกของการเปิดภาคเรียน ห้องทำงานของคณบดี ฉัน เกือบถูกไล่ออก ฉันไม่นึกว่าฟีเนียจะยังไปคุยกับคณบดีเกี่ยวกับเรื่องของฉันแฮะ ถึงแม้รอยยิ้มของตาแก่นั่นจะดูแปลกๆก็เถอะ แต่ฉันคิดว่าฟีเนียคงไม่ได้พูดถึงฉันในทางแย่ๆละมั้ง ยังไงก็เถอะ เกือบไปแล้ว ฉันต้องระวังตัวให้มากกว่านี้ อย่าไปทำให้เนื้อเรื่องมันผิดเพี้ยนเด็ดขาด รายละเอียด skill การต่อสู้ ระดับการต่อสู้ขั้นต้น ความชำนาญ การยิงธนู ความสามารถด้านธนู เลเวล 1 skill การใช้ชีวิตที่ฉันฝึกเพื่อเอาตัวรอด กับการฝึกเวทมนต์ขั้นพื้นฐาน ที่ฉันต้องทำในฐานะนักเรียนสาขาเวทมนต์ อาวุธที่เหมาะสมที่สุดที่เข้ากันได้อย่างดีกับทั้งสองเรื่องนี้ก็คือ ธนู ถ้าฉันสามารถพัฒนา skill การใช้ชีวิต และ craft ธนูดีๆได้แล้วก็ ฉันน่าจะเอามันไปผสมผสานกับเวทธาตุต่างๆได้นะ ก็ไม่ใช่ว่าฉันมี skill ธาตุอะไรหรอก ต้องเรียกว่าไม่ถนัดเลยด้วยซ้ำ แต่เยเนกา พาเลโรเวอร์ นักเรียน top ของชั้นปีที่ 2 อัจฉริยะผู้ใช้พลังธาตุ นายต้องเป็นเด็กหนุ่มน่าสนใจที่เมรินดาพูดถึงแน่เลย เอ็ดรอตเทเลอร์ ใช่ไหมจ๊ะ ฉันชื่อเยเนกา พาเลโรเวอร์ ฉันเป็นนักเรียนปีที่ 2เหมือนนายเลย เรียกฉันว่าเยเนกาเฉยๆก็ได้จ้า อุ้ย ทำไมเธอเข้ามาใกล้เร็วจัง เอ๊ะ ฉันทำให้นายประหลาดใจเหรอจ๊ะ เพราะฉันได้ยินเรื่องของนายมาเยอะสินะ ป่านี้อยู่ภายใต้การปกป้องคุ้มครองของจิตวิญญาณอันสูงส่ง เมรินดา และเมรินดาก็เล่าเรื่องของนายให้ฉันฟังเยอะเลยจ้า จิตวิญญาณแห่งป่าเล่าเรื่องของฉันให้เธอฟังหรอ เมรินดาสนใจมนุษย์น่ะไม่มีทางที่พวกเขาจะไม่สังเกตเห็นแขกที่ไม่ได้รับเชิญ ที่มาอาศัยอยู่ในป่าได้หรอกจ้า แขกที่ไม่ได้รับเชิญหรอ ฉันฆ่าสัตว์ไปตั้งเยอะ แล้วก็ตัดต้นไม้ไปตั้งแยะเลย ไม่ต้องกังวลนะจ๊ะ การล่าสัตว์ การกินอะไรแบบนั้น เป็นส่วนหนึ่งของวงจรชีวิต เมรินดาไม่โกรธเพราะเรื่องแบบนั้นหรอก อ๋อ ฉันคงไม่ควรตัดสินจากภาพลักษณ์ภายนอกของหมาป่าตัวใหญ่น่ากลัวนั่นสินะ ใช่เลยจ้า ฮ่าฮ่าฮ่าอ๋อ มีอะไรบางอย่างที่ฉันอยากให้นายดูนะ เธอน่ารักมากเลยใช่ไหมล่ะ ฉันทำสัญญากับเธอเมื่อวานนี้เอง ทันทีที่ฉันเจอเธอเลย นายอยากจะอุ้มเธอหน่อยไหม สัญญาหรอ งั้นก็คงเป็นวิญญาณสินะ ถ้าฉันอยากเข้าใกล้เยนเนก้า ฉันควรเล่นตามน้ำไป แต่ฉันไม่เข้าใจว่าเธอหมายถึงอะไร ฉันมองไม่เห็นวิญญาณพวกนั้นหรอก พูดอีกอย่างก็คือ ฉันไม่สามารถมองเห็นวิญญาณได้ นายมองไม่เห็นวิญญาณหรอจ๊ะ ใช่ ยังไงก็เถอะ ฉันต้องไปหาอาหารต่อแล้ว เนื้อเรื่องดั้งเดิมในเกมต้องเหมือนเดิม เพื่อให้ความรู้ของฉันยังใช้ได้ ซึ่งก็หมายความว่าเยเนกา พาเลโรเวอร์ ผู้ซึ่งมีบทบาทสำคัญมากในเกม เป็นคนที่ฉันต้องหลีกเลี่ยงอย่างเด็ดขาด ฉันคงไม่ควรตัดสินจากภาพลักษณ์ภายนอกของหมาป่าตัวใหญ่น่ากลัวนั่นสินะ อย่างที่เธอพูดเลย เมรินดา เขาเป็นคนที่น่าสนใจจริงๆ ฉันคิดว่าเขามองไม่เห็นเธอจริงๆนะจ๊ะ แต่แปลกจัง เขาเป็นใครกันนะ อีกอย่างฉันก็ออกจะทำดีกับเขา แต่เขากลับดูไม่ค่อยสนใจฉันเลย ก็แหม เอาเถอะ ไม่ใช่ว่าพวกเราจะไม่ได้เจอกันอีกแล้วซะหน่อย ฉันยังมีเวลาอีกเหลือเฟือที่จะรู้จักเขาให้มากขึ้นกว่านี้นี่นา ระยะทางระหว่างที่พักของฉันกับที่เรียนหนังสือค่อนข้างห่างไกลพอสมควร ฉันต้องตื่นตั้งแต่ไก่โห่และออกวิ่งอย่างเต็มกำลังเพื่อจะได้ไปถึงโรงเรียนทันเวลา พูดอีกอย่างก็คือ ฉันได้ออกกำลังกายทุกวัน เพียงเพราะฉันต้องไปโรงเรียนและกลับบ้าน ทำให้สแตทของฉันเพิ่มสูงขึ้น และเพื่อที่จะได้ทุนการศึกษา ฉันจำเป็นต้องตั้งใจเรียนอย่างหนัก ฉันต้องใช้ไม้แข็งๆกับแผ่นหินมาเป็นสมุดจด และยืมหนังสือทุกวิชาจากห้องสมุด ตอนกลับบ้าน ฉันจะอยู่ที่ลำธารเพื่อซักชุดนักเรียนที่ชุ่มเหงื่อ ฉันหวังว่ามันจะแห้งทันพรุ่งนี้เช้านะ คุณคงคิดว่านั่นเป็นสิ่งสุดท้ายที่ฉันต้องทำในแต่ละวันแล้วใช่ไหม ไม่ได้ใกล้เคียงเลย เพราะหลังจากนั้นฉันต้องตรวจสอบสภาพอากาศว่า ฉันมีฟืนเพียงพอหรือเปล่า น้ำดื่มล่ะ เนื้อแดดเดียวอีก เพื่อเอาไว้สำหรับเป็นอาหารกลางวันในวันถัดไป เนื้อแดดเดียวมันกลิ่นตุ่ๆป่ะเนี่ย หลังจากทำทุกอย่างเสร็จ ฉันจะมีเวลานอนเหลือสัก4 ชั่วโมง แต่ว่าที่สำคัญกว่านั้น นี่เธอจะคอยตามฉันไปอีกนานแค่ไหน ฮะ นายรู้ตัวด้วยเหรอจ๊ะ ถ้าฉันไม่รู้ตัวก็แปลกแล้ว เธอไม่รู้หรือไงว่าฉันเป็นใคร ฉันคือเอ็ดรอตเทเลอร์เลยนะ เอ็ดรอตเทเลอร์ผู้น่ากลัว ไม่มีอะไรดีหลงเหลือในตัวเขาแม้แต่นิดเดียว และทำไมเธอถึงสะกดรอยตามฉันอยู่ได้ แต่นั่นเป็นสิ่งที่คนอื่นเขาพูดกันเองนี่จ๊ะ ฉันยังไม่รู้จักนายดีพอเลย อย่างที่คิดสมกับที่เป็นเยเนกาพาเลโรเวอร์จริงๆ ถ้าดูจากภายนอก เธอดูเหมือนคนไร้เดียงสา อาจจะเข้าใจอะไรช้าหน่อย แต่จริงๆแล้ว เธอเป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเองอย่างแรงกล้า ถึงอย่างนั้นก็เถอะ เพราะฉันรู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กคนนี้ในอนาคต ฉันไม่สามารถจะยิ้มรับมิตรภาพของเธอได้ ยังไงซะ เยเนกาพาเลโรเวอร์ก็เป็น final boss ของตอนที่1เธอเป็นตัวละครเพียงหนึ่งเดียวที่ยิ้มให้เอ็ดรอตเทเลอร์เลยนะ ฉันไม่อยากทำแบบนี้เลยจริงๆ แต่ฉันเป็นตัวร้าย ฉันเป็นวายร้าย ฉันเป็นขยะเปียก เฮ้ย เยเนกา เธอช่วยอะไรฉันหน่อยได้ไหม พวกเราเป็นเพื่อนกันแล้วนี่ ช่วยอะไรหรอจ๊ะ ก็อย่างที่เธอเห็น ฉันถังแตก แถมยังถูกไล่ออกจากตระกูลอีกตอนนี้ฉันโคตรเศร้าเลย ดังนั้นขอฉันยืมเงินหน่อยดิ เดี๋ยวฉันคืนให้ สัญญา เป็นเพื่อนกันก็ต้องช่วยกันได้อยู่แล้วป่ะ แค่ขอยืมแป๊บเดียวเอง แล้วเธอมีให้ฉันยืมมากที่สุดเท่าไหร่ เยเนกาเป็นนักเรียนท็อปที่ได้รับทุนการศึกษาเต็มจำนวนทุกปี ไม่ใช่แค่เพราะเธอเรียนเก่งหรอก ถ้าเธอไม่ได้ทุน เธอก็ไม่มีทางได้เรียนที่นี่ เยเนกาเป็นเพียงลูกสาวชาวนาที่ยากจน และจุดอ่อนของเธอก็คือ เงิน ขอโทษด้วยนะจ๊ะ เยเนกาพาเลโรเวอร์ตกรอบ 3 วันต่อมา ฉันรู้สึกแย่นิดๆนะ แต่ว่าการทำแบบนั้นจะทำให้ฉันไม่ต้องเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับตัวละครหลัก ฉันจำเป็นต้องระมัดระวัง ไม่ทำให้พล็อตเรื่องมันผิดเพี้ยน เอาละเฮ้ย อะไรวะเนี่ย ถ้าพูดถึงตัวละครหลักแล้วก็ ตัวละครนี้สำคัญยิ่งกว่าเยเนกาซะอีก อัจฉริยะที่ได้รับการยอมรับทั้งจากเพื่อนร่วมชั้นและศาสตราจารย์ทุกคน ตัวละครที่แข็งแกร่งที่สุดใน Sword Master ผู้ล้มเหลวแห่งซิเวเนีย ลูซี่ เมริล ฮ่าแล้วทำไมเธอถึงมานอนอยู่ที่นี่ ทำไมถึงดันด้นมาที่ไกลๆแบบนี้ ระวังนะ ระวัง เดี๋ยวเนื้อเรื่องมันเพี้ยน เสียงดังจนฉันนอนไม่หลับเลยนะ ฮะ ฉันยังไม่ทันพูดอะไร ไม่ใช่นาย ฉันพูดถึงหมาป่ายักษ์ด้านหลังนายต่างหาก มันเอาแต่พยายามพูดกับนายอยู่นั่นแหละ มันกำลังบอกนายว่า ช่วยเยเนก้าในอนาคตด้วย หลังจากรอดพ้นทั้งจากองค์หญิงฟีเนียและเยเนก้ามาได้ ดูเหมือนคราวนี้เอจะต้องเจอกับสาวขี้เซาตัวท็อปของโรงเรียนซะแล้ว คุณผู้ชมจะเชียร์ใครดีครับ มีสาวโผล่มา3คนแล้วเนี่ย คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะ ผมชอบอ่านคอมเมนต์มากๆเลยครับ อย่าลืมกดไลค์ กด sub และไปลุ้นกันต่อตอนหน้าด้วยกันนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ